วันเฉลิมฉลองในหลวงของราชครบหกสิบปี
ต้อนรับ
ลองดูดีๆครับ
การต้อนรับ
ในหลวงเสด็จมางาน
ของทั้งยี่สิบห้าประเทศนะคะ
ลองดูนะ
ที่ส่ง
ในหลวงเสด็จมางาน
จากคณะทหารไทยในการเสด็จมาส่งร่วมงานในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติ
ในหลวงเดินลากพระบาทแล้ว
ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน
ในหลวงเดินลากพระบาทแล้วครับ
วาระสำคัญในปีนี้ด้วยนะคะ
ในขณะที่เดินลากพระบาทลองดูดีๆครับ
ซึ่งพระประมุขและผู้แทนพระองค์จากยี่สิบห้า
ไม่มีแรงแล้วแม่ต้องเสียพี่สาวไป ปู่เป็นโรคหัวใจ ลองดูสิครับบันไดขั้นที่หกอะไรเกิดขึ้น ในหลวงล้มอะครับ เหนื่อยเพื่อพวกเรามาทั้งชีวิตนะ แล้ววันหนึ่ง ในหลวงต้องมาล้มแบบเนี้ย แล้วเราบอกเรารักในหลวงเรารักในหลวงแล้วเราก็ปล่อยให้คนมาจาบจ้วงด่าในหลวงเหรอ เราเป็นทหารในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราปล่อยให้คนมาจาบจ้วงพระองค์เหรอแล้วเราบอกเรารักในหลวงอะ สมเด็จพระเทพท่านได้ตรัสไว้ว่า ในหลวงตรัสไว้ว่าพระองค์จะมีอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี นั่นหมายถึงในหลวงจะทำงานให้คนไทยอีกสามสิบสี่ปีจะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลก แต่สิ่งที่พระองค์ได้รับจากเราในหลวงต้องมานั่งรถเข็นอย่างนี้เลย เราปล่อยให้ในหลวงมานั่งรถเข็นอย่างนี้เลย แล้วเราบอกเรารักในหลวง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนผมว่าแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเกรงใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใครที่ไปจาบจ้วงพระองค์ ใครไปกล่าวร้ายในหลวง กรรมหนักมากนรกสถานเดียว น่าสงสารสมเพชคนเหล่านั้นเหลือเกินไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เพราะเงิน ทำให้คน ยัดปากคนเหล่านั้นมาพูดจาบจ้วงด่าพระองค์ ลองดูนะ ทุกครั้งที่เราเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะสัมผัสได้ถึงความบริสุทธิ์ของพระองค์ เราไปกราบเกจิอาจารย์เราน้ำตาไหลเลยเพราะเราสัมผัสความบริสุทธิ์ของเกจิอาจารย์ได้ ในหลวงเราก็เช่นเดียวกัน พระองค์เปรียบเสมือนสมมุติเทพลงมาสอนคนไทยเรา เรามีจิตที่บริสุทธิ์เราจะสัมผัสพระองค์ได้ แล้วลองดูสิ แม้แต่จะยกพระหัตถ์ยังยกไม่ขึ้นเลยในหลวงเราอ่ะไม่มีแรงจะยกพระหัตถ์แล้ว แต่พอเห็นคนอดไม่ได้ที่จะยกมือยังสั่นเลย มือยังสั่น แต่เห็นไหมว่า นั่นแหละพระองค์ถึงมือสั่นแต่พระองค์ก็ยกเพราะรู้ว่าการที่ยกพระหัตถ์ขึ้น ทำให้คนไทยมีกำลังใจ ในหลวงท่านทำครับ